น้อยทำให้ฝั่งตรงข้ามสบประมาทเราได้ ไปยังไงให้เขาสบประมาทเราว่าคนมาน้อยเนี่ย ฮะ
ก็แต่ว่าก่อนที่เขาจะด่าว่าเราเนี่ยว่ามาน้อย เราหันไปดูม็อบไทยภักดีก่อนนะคะ ว่าคนมากี่คน
เยอะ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 
เยอะอยู่ฮะ
เยอะค่ะเยอะยังไงก็เยอะ ถ้ากล้องไม่แพนไปตรงไหนเนี่ยเยอะ
<laughs> มีอยู่หย่อมหนึ่ง
นะคะ
นะคะ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเพราะว่ายังมีพี่น้องเราซ้ายขวานะคะกำลังเดินมาอย่างที่บอกนะเนื่องจากว่าเรามีแผงเหล็กกั้นอยู่เพราะฉะนั้นนะคะให้พี่น้องนั่งตามยาวไปเลยอันไหนมีแผงก็อย่าไปนั่งตรงที่ไม่มีแผงนะคะ ให้พี่น้องขยับมาเลยนะคะขยับมาถ้าพี่น้องยังไม่
ขวามา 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 ขวามา